สวบ ยิงนิ่มๆเลย นะจับจังหวะปล่อยให้ได้อ่ะ อันดูเขาเลี้ยงบอลส่งบอลนะ เขาชุดไม่ได้โด่งมากเขาก็โดดสูงแล้วก็ชุดไปแหลมกล่าวพอดีลงเลยนะ ลูกก็อยากไปแหลมๆแบบเนี้ย ทั้งสองคนเลยนะเขาไม่ได้ชุดโด่งนะ เออเก็บแรงก็กล่าวประมาณนั้นแต่ถ้าเขาชุดกับพวกฝรั่งด้วยกันเขาคงชุดโด่งหนีมืออะ แต่ขนาดป้าก็ชุดตรงนี้ป้ายังโดนบล็อกเลยเขาก็โดดสูงนะพี่กายก็โดดสูงไงเขาก็โดดไปแตะห่วงถึงห่วงป้าก็มันต้องยิงหนีมืออ่ะกูสายยิงหนีมือแต่ก็ไม่พ้นไง เนี่ยเขาก็ชุดโด่งชุดหนีมือเหมือนกันนะ แล้วปล่อยหยอดลงหนีมือ คือ ไปกล่าวพี่แป้นเลยอะ รอบล็อกพี่แป้นแทน หมอพี่ฤทธิ์อยู่นี่ไอ้นุ่นกลับไปแล้วอะเป็นวิทย์อะ เนี่ยอันฮะอันต้องเล่นอันดูเล่นอ่ะแล้วอันเอามาใช้อ่ะ เออต้องยิงนะ จับจังหวะยิงให้ได้อะยิงค่ายิงบอลขึ้นบนอะอันต้องจับอันต้องพร้อมเซตมือแล้วก็จัมชูดอ่ะอันดูจังหวะเขาเล่น โดน ไม่โดนเหมือนไฟฟ้าโดนอ่ะคือชุดหนีมันไม่พ้นไง เราเจอสูงกว่าแล้วโดดสูงด้วยหนีไม่พ้น เราก็โดดบล็อกบอลบนใช่ไหมล่ะ โดดตบไม่ต้องตบลงล่างโดดบล็อกขึ้นบน
11 เท่า
เล่นเล่นตัวบังเล่นนิ่มๆนะนะอัน เวลาอันเลอะไร
ไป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 เลย ลงต่ำเลยลงต่ำเติมแรงขึ้นมา อันสองอันสองสามทั้งมัน มึงไวสุดแล้ว ไปสองแต้ม เนี่ย
เนี่ยอาร์ตก็เล่นกับฝรั่งบ่อย เออ
เกม แอนวันแอนวัน